กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาสอนแนวทางการเล่นเอรันดอร์นะครับผมก็ไอเทมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมี ธนูฟาร์มรองเท้านะครับ ตามสถานการณ์ทารอนดาบคีธนูยิงไกลนะครับ แล้วก็ก่อเกิดนะครับผมก็รองเท้าสามารถเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ในเกมเลยเนาะส่วนต่อมานะครับพลังแฝงนะครับจะใช้เป็น Sacred Protection หรือโล่นะครับผมแล้วก็ ไส้ในของพลังแฝงก็จะประมาณนี้นะใช้เป็นแขกนะครับผม ต่อมา rune ของเอรันดอร์นะครับเราจะใช้เป็น rune crit 16นะครับซึ่งประกอบไปด้วย rate 10 Spirit 10 แล้วก็ Dragon Claw 10 เม็ดนะครับผม passive skill ของเอรันดอร์นะครับการโจมตีธรรมดาครั้งที่3นะครับจะเป็นการโจมตีกายภาพกับเวทรวมกันนะครับผม skill หนึ่งของเอรันดอร์นะครับเป็น skill ที่พุ่งแล้วทิ้งผีเสื้อไว้จุดที่เรายืนอยู่นะครับแล้วกดอีกครั้งเพื่อกลับมายังผีเสื้อ skill 2ก็เหมือนกันครับเป็นการปล่อยผีเสื้อรอบตัวแล้วกดอีกครั้งเพื่อกลับมาจุดที่ผีเสื้อตกนะครับผม ultimate skill ของเอรันดอร์นะครับเมื่อกดใช้นะครับจะเป็นการผลัก 0.75 วิหรือว่าถ้าไม่โดนศัตรูนะครับก็จะเป็นการที่ปล่อยผีเสื้อไปเรื่อยๆและกดกลับมายังจุดที่ผีเสื้ออยู่นะครับผมอีกสิ่งสำคัญสำหรับเอรันดอร์นะครับเอรันดอร์สามารถมีผีเสื้อได้แค่ 1 ตัวต่อ1 map นะครับผมแล้วก็การใช้ skill ต่อมานะครับก็จะมีเอฟเฟกต์ที่ต่างกันนะครับ skill 2นะครับจะมี aura buff ขึ้นมานะครับแต่ว่าจะไม่มีผีเสื้อออกมาแล้วก็สร้าง damage เป็น AOE เวทนะครับ ultimate skill นะครับก็เป็นการผลัก 0.5 วิเช่นเดิมแต่ว่าไม่มีผีเสื้อออกมานะครับอีกอย่างครับ skill เอรันดอร์ทุก skill นะครับไม่ว่า 1 2 3นะครับการใช้ทุก skill สามารถทำให้เอรันดอร์ตีเบิ้ลได้ combo skill ของเอรันดอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นการเริ่มจาก 1 เข้าไปต่อ 2 ออก หรือว่าการใช้2ลากผีเสื้อไปจุดที่กำหนดแล้วกด ulti ผลักก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับทุกๆ skill ของเอรันดอร์นะครับมีการปรับใช้ที่สามารถปรับใช้ได้ตามเกมแล้วก็ตามสถานการณ์นะครับไปดูกันในเกมดีกว่า วันนี้เราจะมารีวิวเอรันดอร์ใน rank 56 ดาวหรือว่า Supreme ต้นนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นยังไงไปดูกันดีกว่า ตอนนี้นะครับเพื่อนเราก็หยิบอาญามาให้เราโชว์ได้ถึงสุดๆเลยนะครับ combo เอรันดอร์อาญาก็เป็น combo หนึ่งที่น่าเล่นนะครับผมแต่ว่าก็ต้องดูเกมด้วยเพราะว่าทำให้เพื่อนเล่นยากระดับหนึ่งนะ mindset ในการเล่นเอรันดอร์ง่ายๆนะครับคือทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองรวยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการหา kill นะครับปั๊ม offlane หรือว่าจะเป็นการที่เอา object บ่อยๆให้ทีมนะครับผมเกมนี้นะครับเราเริ่มที่จะฟาร์ม blue ก่อนเพราะว่าจะไปจบล่างในเลนที่มีฟอร์เรนอยู่เนาะเอรันดอร์ส่วนใหญ่นะครับจะเป็น ตัวป่านะครับที่มีความสามารถในการกดเลน offlane ได้ดีนะครับผมเป็นฮีโร่ที่ชนะ assassin กับ fighter ได้อย่างง่ายดายแต่ว่าอาจจะไม่ชอบทางด้าน carry กับ mage มากนะครับผมก็เราตัดสินใจไป stomp offlane ครับแล้วก็เวลา stomp offlane นะครับก็ถ้าสมมติ stomp ได้นะแล้วก็เอา kill เนาะสมมติเราได้ kill เสร็จปุ๊บแล้วก็พาเพื่อนมาเล่นมังกรนะถ้าไม่ทันเราก็ไปเอา dark หรือถ้าสมมติว่าหลังจากที่เราพาเพื่อนไปเลน off เสร็จปุ๊บแล้วเราไม่ได้ kill ไม่ได้อะไรเลย แล้วก็พาเพื่อนไปเติมเลนมังกรไว้นะเพราะว่าเราจะ โฟกัสตัวมังกรในช่วงต้นเกมเพราะว่าทำให้เราฟาร์มได้ง่าย แล้วก็ทำให้ ทีมนะครับมีประสิทธิภาพในการเดินเกมต้นเกมได้มากยิ่งขึ้นครับและช็อตนี้นะครับเราฟาร์มแดงเสร็จเรียบร้อยนะครับเวลเรากำลังจะ4พอดีแต่เรามา gank ก่อนนะเพราะว่าเราเห็นทางลิกเตอร์นะเข้ามาสูงนะครับผมก็ทำการ slow นะเพราะเรามีแดงแล้วก็ให้ฟอร์เรนช่วยลำไปแล้วก็เก็บทางลิกเตอร์มาได้นะครับผม ตอนนี้นะครับลองสังเกตที่ minimap ด้านซ้ายนะครับผม timing มังกรนะครับยังไม่เกิดเราฟอร์เรนเราก็ยังไม่สี่เนาะเราก็ทำการพาฟอร์เรนเคลียร์ wave นี้ก่อนนะฟอร์เรนจะได้ใกล้สี่นะครับผมแล้วก็ไปแท็กกลางเพื่อเอาสี่หรือว่าไปหา creep ตัวเล็กระหว่างทางเพื่อสี่เพื่อไปเล่น fight มังกรได้อย่างดีนะ โอเคครับหลังจากนี้เราเคลียร์ creep เสร็จแล้วเราก็พา ทางฟอร์เรนนะครับผมขึ้นไปเล่นทางมังกรที่กำลังจะเกิดอีก15วินะเพื่อนข้างบนก็เหมือนจะโดนไดนะก็โดน flick ยัดมาแล้วก็โดนสจดแปะอย่างนี้ก็รอดยากนะครับผมก็ตอนนี้ระหว่างทางนะเราก็เจออีกกี้นะเอ้ยผมลืมไปนะครับผม skill 2ของเอเลนอร์นะสามารถลบ projectile ต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็น Thunderbird หรือว่าอีกกี้ skill 2นะครับผมหรือว่าบอล skill 2ของอีกกี้ก็สามารถลบได้ในระยะเวลาสัก 1-2 วิประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้นะครับมังกรก็ฝั่งตรงข้ามมาเปิดเรียบร้อยแล้วนะเราก็ทำการเดินเดินขู่ไว้นะตอนนี้อยากต่อแต่มันไม่ถึงไงก็ไม่เป็นไรเราก็ทำการลากมังกรมานะเพราะเพื่อนเราอยู่ตรงนี้ถึง 3-4 ตัวนะแล้วก็ลาดมังกรมาได้แล้วโดนเกี่ยวช็อตนี้ก็โยกออกมาก่อนนะครับผมก็หลังจากที่ถ้าเราไม่มีไฟแล้วนะแล้วก็จิ้มจิ้มแย่ๆไปนะครับผมเพราะว่า skill เราค่อนข้างหนีฝั่งตรงข้ามได้ง่ายแล้วก็กลับมาฟาร์มต่อนะ
หลังจากเรายังฟาร์มอย่างเมามันกับ buff ฟ้านะหลังจากที่เราทะเลาะกับ buff ฟ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็เห็นว่าข้างบนน่าจะโดนปิดนะเราก็ทำการเดินไปเติมนะครับผมแล้วก็ช่วยเพื่อนไม่ทันนะก็ผลักทางเอนโซไปนะแต่เอนโซมันไม่ตุยอะดิท่านผู้ชมแต่วันนี้ก็ยิงมาก็หลบได้อยู่นะครับผมแล้วก็ข้างบนมันอถึง3ตัวนะ timing ยังไม่4นาทีนะครับผมก็สามารถปล่อยได้นะจังหวะนี้เราก็อยากได้ creep อยู่นะแล้วอิกกี้มันเดินวิ่งมาโคตรมุ่งอ่ะ ผมก็ยังหลบไปได้อยู่นะครับผมก็ช็อตนี้นะหลังจากที่เราวนทับวิ่งมาแดงแล้วก็อย่างที่บอกนะเราต้อง stomp ลิกเตอร์นะเราก็ทำการใช้จรวดให้เป็นประโยชน์นะครับผมจรวดไปใช้กันได้นะจังหวะนี้ยิงมานะก็ทำการใช้แดง slow ลิกเตอร์นะบูลลี่ไปแล้วก็จังหวะนี้ flick มาแล้วฟอร์เรนชิงคีมาโคตรสวยเก็บทางลิกเตอร์ไปได้นะเซเฟล่าช็อตนี้ก็เหมือนจะกล้าๆกลัวๆกับเรานะพยายาม skill สู้กับเราเราก็พยายามต่อๆไปอยู่นะครับแล้วก็เสียตีไปที่เรียบร้อยนะ แล้วช็อตนี้นะหลังจากที่เราฟาร์ม creep เสร็จผมก็คิดว่าเซเฟล่าน่าจะไม่กลับบ้านนะก็เลยเดินมาดูแล้วก็ไม่กลับจริงๆด้วยนะจังหวะนี้ก็ยิงตุยไปนะทางเซเฟล่านะ หลังจากที่เอาเซเฟล่าเสร็จนะครับผมก็ มา call นะว่า creep น่าจะเหลือนะก็เลยเอาป้อมล่างไปได้ด้วยนะครับผมก็ว่างๆนะเล่นเอเลนดอร์นะครับผมโฟกัส tower เป็นพิเศษนะครับผมเพราะว่าเป็น carry ฟาร์มนะก็ใช้ให้คุ้มนะครับผมในการ ได้ป้อมดันป้อมนะครับผมในการเอาพื้นที่ใน map นะ ช็อตนี้ว่างๆนะไม่มีอะไรทำป่าฝั่งนั้นตุยเพิ่งเกิดนะแล้วก็ทำการมาเวทฟ้าว่างๆแล้วก็มาเก็บ object ให้เพื่อนได้นะไม่ว่าจะเป็น Dark หรือมังกรนะเอเลนดอร์เป็นตัวที่เอา object ไว้อยู่แล้วแล้วก็ใช้จรวดให้เป็นประโยชน์อีกรอบบินฟิลมาช็อตนี้นะทำการ ulti ไปแล้วก็หลบทางลิกเตอร์ไปช็อตหนึ่งนะแต่ว่าก็ลิกเตอร์ก็กดแข่งไปนะครับผมช็อตนี้ เราก็ทำการจะกลับไปหาลิกเตอร์แต่มันไม่ถึงจริงๆนะก็เลยเลือกที่จะเอาทางป้อมไปนะครับผม ช็อตนี้เราได้ป้อมเรียบร้อยนะฝั่งตรงข้ามจะมาปิดเรานะจริงๆช็อตนี้ผมควรกด skill 2นะแต่ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนั้นนะแล้วเพื่อนล้างให้ด้วยนะก็เลยทำการให้เราไม่โดนซีซีนะแล้วก็ส่วนทาง อิกกี้ไปได้แต่โดนแปะมาช็อตนี้น่าจะรอดยากนะแล้วก็อิกกี้โดนเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะ ทางอาญาเราโดนเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาก็ ภาพนี้ใครเห็นก็ว่าตุยนะแล้วก็ตุยไปจริงๆด้วย ข้างล่างนะช็อตนี้เป็นช็อตที่ผมว่าผมจะใช้จรวดในการปิดทางลิกเตอร์นะ บินเข้ามาปุ๊บโอ้โห timing อย่างแย่เลยนะช็อตที่ผมบินไปนะเป็นช็อตที่ลิกเตอร์เข้ามาสวนทางกับเอลซูพอดีนะก็เลยไม่ได้นะ ช็อตนี้เราก็กด ulti ไล่ทางอีกี้ไปนะก็ไล่ไคแล้วกด punish ไปด้วยนะเพราะว่า punish นะครับไม่ใช่ใช้กับในการ last creep หรือว่า last object เท่านั้นนะมันมี slow ด้วยช็อตนี้นัวๆตรงกลางนะแล้วทำการคล้ายๆไปนะแล้วกะว่าจะเททางไอสจวตสุดนะแต่ว่ามันกด skill 2มาช็อตนี้แล้วก็เรียบร้อยนะเอลซูก็ซูไม่โดนด้วยเพราะกดผิดนะ ช็อตนี้เราจะแย่นะแล้วก็โดนแปะมาช็อตนี้กด ulti ดีนะเรากดออกมาทันไม่งั้นโอ้โห ดูสิสจวตกับทางอิกกี้ปล่อย skill มาทีเดียวเราเกือบตุยหูต้องบอกนะว่าเกมนี้แหลดเล่นโคตรดีเลยนะเสิร์ฟมาอะไรพวกนี้สวยมากเลยแต่ละช็อตแต่ช็อตนี้ฮามากผมมากด skill หนึ่งเข้าไปจะต่อแต่ว่าทางอาญาเราตกหัวมานะก็ไม่รู้ว่ากดผิดหรืออะไรยังไงนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอยู่ดีๆก็ตกหัวไปเฉยเลยนะแล้วตอนนี้คนหิวต้องเจออะไรคนหิวต้องเจอกับความตายสิแบบนี้โอ้โหไม่น่าไปแย่ซิเบล่าเลยนะว่างๆนะก็บอกแล้วก็มาเอาทาง object นะ timing 8นาที12นาที13นาทีก็มาเอาทาง Dark Slayer ได้นะเพราะว่าจะทำให้เราดันป้อมได้ดีหรือว่าเอามังกรไฟได้เช่นกัน ช็อตนี้นะตรงกลางก็เพื่อนเรานะครับก็ไอทางเอนโซเขียวไม่โดนนะเราก็ทำการ chain CC นะก็ยิงทาง เซเฟล่าตุยไปได้ โอเค เราก็ว่างๆนะก็ช็อตนี้แหละเราลึกไปหน่อยนิดนึงนะทำให้เรา โซน dark ยากนะแต่ตอนนี้ก็ผมก็คิดว่าน่าจะไหวนะเพราะว่าเงินเราค่อนข้างเยอะแล้วของก็ครบด้วยก็เลยลองตีแย่ๆไปล่อไฟนะว่าฝั่งตรงข้ามจะเข้ามาหรือเปล่าแต่ก็ไม่เข้ามานะ พอเห็นฝั่งตรงข้ามโซนอยู่ผมว่าน่าจะลดมาถอยมานะ แล้วช็อตนี้ผมเห็นว่าฟอร์เรนเราจะแทงนะผมก็เลยเดินตามไปแล้วช็อตนี้ฟอร์เรนแทงสวยด้วยนะแต่ผมกดธนูยิงไกลไม่โดนผมกดยึกๆแล้วนะแต่กดไม่โดนน่ะแล้วฟอร์เรนเราก็ลำคำไปนะเราก็พยายามกดผีเสื้อไล่ตามไปช่วยนะแต่ว่าก็ไล่ไม่ทันนะ แล้วตอนนี้โหไม่รู้นะลิกเตอร์อยู่ดีๆมุดมาจากไหนก็ ทำการเข้ามาค้ำ carry เราทำให้ carry เราเล่นยากนะแล้วผมก็ไล่คล้ายๆไปนะแล้วก็ได้ทางลิกเตอร์มาแล้วช็อตนี้โหบอกเลยว่าต้องสวน1-1-2เรียบร้อยครับผมสวนไม่ได้นะแต่ก็ตุยเช่นเดิมนะเกมนี้ผมต้องออกเป็นไกอานะเพราะว่ามันเอามา กันเวทได้หู แล้วพูดยังไม่จบทางนี้แล้วต่อยไปถึง2ตัวนะโคตรสวยเลยช็อต dark แต่ว่าก็ได้มาแค่นี้นะแล้วฝั่งตรงข้ามก็ไอ้ก๊อตมันไม่รีด้วยนะก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามได้ก๊อตไป ช็อตนี้นะเพื่อนเราโดนเกี่ยวเข้าไปนะผมก็พยายามกดธนูยิงไกลไล่ไขอยู่นะเวลาเราเล่นเลนดอพยายามใช้ธนูยิงไกลให้คุ้มนะหรือว่าบางตาเจอแทงเยอะก็ออกเป็นมอร์นิ่งได้เหมือนกัน ก็อยากจะคล้ายๆเล่นนะแต่ว่าก็ได้แค่นี้นะผมไม่กล้ายิงสุดเพราะว่ากลัวฝั่งตรงข้ามมันจะสวนนะช็อตนี้ต้องบอกว่าเป็นช็อตเปลี่ยนเกมของไทยเลนดอผมเลยนะเพราะว่าช็อตนี้เป็นช็อตที่ทำให้ชนะมาดูกันว่าช็อตนี้มันเริ่มต้นจากอะไรนะก็เริ่มต้นจากที่ผมมาส่ง creep ล่างนะเพราะว่าจะไป fight เลนข้างบนนะเพราะว่าข้างบนจะโดนปิดหรือว่าตรงกลางนะ แล้วผมก็สังเกตใน minimap แล้วนะฝั่งตรงข้ามโผล่ค่อนข้างเยอะนะผมก็เลยกะว่าจะทำเลนล่างสูงแล้วโผล่ map ครบแบบนี้ผมก็เห็นทางเซฟิล่าอยู่คนเดียวเราก็ต้องเล่นสุดนะเพราะว่าถ้าเราเก็บทางเซฟิล่าได้ก็คือจบเลยเพราะไอ้ศัตรูน่าจะกลับมาไม่ทันเพื่อนยื้อไฟให้อยู่นะตรงนั้น เดี๋ยวต้องดูนะว่ามันสับกี่ชิ้นเนี่ยเสียแข่งไปแล้ว1ชิ้นนะผมก็ทำการตีป้อมแล้วก็ไล่ไปนะแล้วก็สับมาเป็นเกิดแทนธนูยิงไกลนะครับผมแล้วก็กดซื้อเคียวทิ้งไว้ในกรณีที่สวนไม่ตายนะแต่ก็ยังดีที่ได้เทปล่ามาแล้วก็คีบเข้าแบบนี้ก็สับเคียวมายิงป้อมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะก็เกมนี้ก็ ผมไม่ใช่เป็นเอเลนดอร์ขนาดนั้นนะแต่ว่าสามารถดูเป็นแนวทางเบื้องต้นได้สำหรับการเล่นเอเลนดอร์นะครับผิดถูกยังไงผิดถูกประการใดก็ ขอโทษไว้นะที่นี้ด้วยนะครับผมชอบคลิปนี้สนใจคลิปนี้หรือว่าชื่นชอบผลงานยังไงก็สามารถกดไลค์กดแชร์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Cozmos ด้วยนะครับผมก็ใครอยากดูแนวทางตัวอะไรหรืออยากสอบถามอะไรพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับว่างๆจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกคนมากสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ